ชาวบ้านในตำบลห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน นำเครื่องตัดหญ้ามาดัดแปลงเป็นเครื่องสูบน้ำ เพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำน่าน ไปใช้ในครัวเรือน หลังอ่างเก็บน้ำห้วยโก๋นหนึ่ง ที่หล่อเลี้ยงในพื้นที่ตำบลห้วยโก๋น และตำบลขุนน่าน ไม่มีน้ำเหลือเพียงพอใช้ประโยชน์ จากปัญหาฝนตกน้อย จนส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ชาวบ้านบอกว่า แม้จะประสบปัญหาภัยแล้งมาทุกปี แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุด ชาวบ้านที่พอสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องออกมาสูบน้ำไปใช้เอง แต่ผู้ที่ไม่มีรถและเครื่องสูบน้ำ ต้องซื้อน้ำไปใช้ และรอความช่วยเหลือจากภาครัฐ
มันมันแล้งถึง
ถึงขั้นไม่มีน้ำใช้เลยไหม
บ่บ่มีครับบ่มีเลยครับ ต่างกันทุกวันต่างทุกวันอะ
อ่า
แต่บางคนก็ บางคนก็จะซื้อนี่ถังนี่ประมาณถ้าจากนี้ไปก็ประมาณสามร้อย
อ่า
ถึงบ้าน
แต่นี่เราแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
แต่ตัวเองก่อนครับต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนก่อนนั้นภาครัฐจะมาช่วย
อืม
ต้องแก้ปัญหาก่อน
ลำบากไหมครับที่ต้องมาเอาน้ำ
ลำบากครับลำบากลำบากมากเลยครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ได้นำทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำ โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยโก๋นหนึ่ง พบว่าปริมาณน้ำเหลือติดก้นอ่าง เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ถือว่ารุนแรง เพราะเพียงเข้าสู่ฤดูร้อน แต่น้ำในพื้นที่กลับไม่มีใช้แล้ว
เป็นพื้นที่แหลงสำสากนะครับ
ซ้ำซากซ้ำซากแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยวิกฤตถึงเหมือนกับปีนี้ แต่มันก็ยังก็แล้งนั่นแหละ ชาวบ้านทุกวันนี้ราษฎรในพื้นที่ของผมเนี่ยต้องซื้อน้ำกันเอง ชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ทุกวันนี้ พันลิตรสามร้อยบาทครับ คนที่ไม่มีรถยนต์เขาก็ต้องซื้อ ถ้าคนมีรถยนต์เหมือนผมเองผมก็ต้องทุกเองอ่ะครับเพราะว่าในพื้นที่ของเรามันไม่มีต้นทุนน้ำ ถ้ามีต้นทุนน้ำทางอบตเราก็ทำได้เป็นพลังแสงอาทิตย์
จังหวัดน่าน เร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาเบื้องต้น โดยสูบน้ำจากลำน้ำน่านที่ห่างออกไป เจ็ด กิโลเมตร มาช่วยเหลือชาวบ้าน และหน่วยงานต่างๆ จะมีการอนุมัติงบประมาณในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ส่งระยะไกล สาม กิโลเมตร จำนวน สาม เครื่อง จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย เพื่อไปเติมอ่างเก็บน้ำห้วยโก๋นหนึ่ง ในการบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาว จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก กระจายในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ไว้ใช้ช่วงฤดูแล้ง เพื่อแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไป